ก่อนนะลูก
ฝั่งเดิมฝั่งดีฝั่งเดิม
เลือกฟังหล่อครับ
อุ้ย
อ่ะ
นี่มันเป็นเรื่องของเราแล้วเนาะ
รถก่อนเลยค่ะ อ่ะ
อ่ะทีละเรื่องเลยแล้วกันค่ะอย่างเรื่องแรกก่อนเอาเรื่องกันออก
ครับ
fan meet ก่อนเป็นไงคะ
แฟนมี
fan meet ของดูมันดิเห็นว่าหมดแล้วเต็มแล้วยังไงบ้างเอ่ย
อืม ตอนแรกไม่คิดว่าจะหมดด้วยครับตอนนั้นยังจำได้ว่าตอนนั้นนั่งทานข้าวกับพี่เอากับเฮียอยู
ใช่ นั่งทานข้าวกันกับพี่ออฟ
่
บอกว่าพี่ออฟผมแบบ กลัวไม่หมดแล้วอะดีใจนะถ้าแบบแค่ถึงสองพันห้าร้อยก็ดีใจแล้วใช่พี่ออฟก็แบบนะ
อืม
พี่ว่า สองพัน ก็ดีใจแล้วอย่างเงี้ย
อืมตอนแรกยัง
แล้วคุยกันแบบจริงจังมาก
อืมใช่ครับตอนแรกคิดกันคิดกันไว้ว่าน่าจะเหลือสักประมาณพันหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ครับแต่ว่า
อืม
พอหมดเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
ดีใจ
ดีอ่ะ <laughs> ดีใจมากๆเลยครับ
พอหมดแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าเดิมฮะเรารู้สึกกดดันมากกว่าเดิมใช่เพราะว่าเราไม่เคยแบบ
อืม
ทำอะไรแบบนี้เลยแล้วก็แบบทั้งสิบสามคนเลยก็รู้สึกแบบดีใจมากที่ทุกคนมาดูน่าจะสามพันแปดร้อยหรือ สี่พัน นั่นประมาณ สามพันแปดร้อย
อืม
ครับผมแล้วก็มีสตรีมมิ่ง
อืมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับใครที่อืมใครที่กดบัตรไม่ได้ก็
รู้สึกดีใจมาก
ยังไงดีคะเพิ่มดีไหม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มไหมซีนุนิวเพิ่มหน่อย
เพิ่มรอบดีไหม
โอ้ย
ไหม
โอ้ยจริงๆอยากอยากเพิ่มรอบมากครับแบบคิวแบบสิบสามคนมันยากมากๆแค่คิวซ้อมก็ลำบากกันแล้วอะไรเงี้ยแต่อยากอยากจัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆเพราะว่า
อืม อยากเพิ่มเหมือนกันครับ ได้ใช่ อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ ที่ทุกคนอยากจะทำพี่เราจะอยากจะทำแล้วก็ทุกคนอยาก present ในสไตล์แต่ละเมืองของชื่อว่าดูมันดิแลนด์เนี่ยครับรู้สึกอยากจะ present มากๆ
อืมครับ
การซ้อมอะไรตอนนี้มันไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้วครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะลูก
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ย
อืมตอนช่วงนี้ซ้อมทุกวันเลยครับ
อ๋อ
อืมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ตอนนี้ กี่เปอร์เซ็นต์นะคิดว่า เกินครึ่งแล้วล่ะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
อืมอืมประมาณห้าสิบแล้วกันครับ
ใช่แต่ประมาณสิบวันที่สิบห้าก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ไม่ใช่ครับอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ ตอนนั้นต้อง
อย่างเมื่อวานนี้คือแบบเราแบบเกาะติดสถานการณ์ในการที่แบบแฟนๆซื้อบัตรไหม
อืมเกาะติดอยู่ครับเข้าไปอ่านในแท็กอยู่เหมือนกันครับ
กอกอตีดกอตีด ใช่
ได้ข่าวว่าตอนแรกเว็บล่ม
เว็บล่มแล้ว
<laughs> อืมตอนแรกไม่คิดว่าจะล่มด้วยครับ
แล้วคนถ่ายวิดีโอมาว่าไหลลงแล้วแบบพี่ออฟต้องเพิ่มรอบแล้วนะแล้วมันจะมีเสียงแบบนี้ <laughs> อะไรเงี้ยมันก็เออขำดีน่ารักดี
อ๋อเสียงสั้นๆ อืมครับ
ใช่
ยังไงบ้างกับคู่เราเวลาทำอะไรกระแสมันแบบมาเร็วรวดเร็วปุ๊บปั๊บจำหน่ายอะไรก็มันหมดเวลารวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยพี่ซีแฟนคลับต้อนรับดีมาก
อืม
อืมก็
ก็ต้องรู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้วครับก็ไม่คิดไม่ฝันเลยสำหรับส่วนตัวซีรู้สึกว่าไม่คิดเหมือนกันว่ามีวันนี้ใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ออฟด้วยแล้วก็น้องด้วยที่
อืม
พาพากันมาแล้วก็เดินกันมาถึงจุดจุดนี้แล้วรู้สึกแบบทุกคนแบบ เนาะก็ตั้งใจทำก็รู้สึกดีใจมากที่ให้การตอบรับดีมากๆไม่ใช่แค่คู่ซีนุนิวกับคู่อื่นด้วยเพราะว่าในดูมันดิแลนด์ยังมีอีกสิบสามคู่เลยเอ้ยสิบสามคู่ไม่ใช่กี่คู่สิบสามคนครับสิบสามคน
มี อืมมีทั้งหมดสิบสามคนครับอืม
ครับ
ความฟินเหรอคะมันจะแบบสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ความฟินเหรอครับอืม
โอ้ย เราเรา
ไม่บัฟเลยคู่เรา
เราต้องซื้อบัตรสตรีมมิ่งดูครับ
โอ
อืม <chuckles> ใช่ครับ
้
เราเราต้องอุบไว้ก่อนแต่ทุกคนเต็มที่แน่นอนเพราะว่าแอบเห็น
อืม
gen เด็กโชว์แล้วเหมือนกันแบบว่า
อืมอืม
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนมันมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากทุกคนเลยให้ความสนใจแหละอืมเพราะมันมีอะไรหลายอย่างแบบมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ อืม
spoil ไม่เอาดีกว่าครับมีอะไรหลายอย่างมากๆครับผม
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด อ่า
<laughs> ตื่นเต้นครับ
อ่าแล้วอย่างอย่างใน
ได้
part ของนิ่งเฮียเองก็เห็นว่าที่เกาหลีใช่ไหมคะ
อืมครับผม
หมดแล้วเหมือนกันใช่ไหม
อืม
บัตร
หมดหมดแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าหมดแล้วค่ะ
แล้ว
เอาหมดแล้วเหรอฮะ
อันนี้หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
อืม
เอาเป็นว่ากระแสตอบรับที่เกาหลีดีแล้ว
รู้รู้ว่ามีสองรอบ
อ่าดี
กันอ่ะ
ดี
มากอ่ะ
เออเป็นยังไงบ้างรู้สึก
อืม
หรือว่าคนไทยหมดเลย <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
ยังไงบ้างครับซีนุนิว
รู้สึก อ่ะให้หนูพูด
ดีใจเหมือนดีใจเหมือน ดี เอ็ม ดี Land เลยครับดีใจมากๆแต่ก็ อืมดีใจมากๆเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เราเดินทางสู่แบบนอกประเทศครับแล้วก็ได้รับการตอบรับดีขนาดนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยที่สนับสนุนพวกเราครับเราก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วเราก็จะไป happy happy ที่เกาหลีครับ
แสดงว่ามันมีตั้งเป้าจะไปเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ถ้ามีเวลา
ถ้าถ้ามีเวลาก็อยากอยากเที่ยวเหมือนกันครับ
<laughs> ถ้ามีเวลาฮะ ใช่
อืมการเตรียมตัวที่จะไปต่างประเทศเกาหลีเนี่ยเราต้องฝึกหรืออะไรไหมครับเรื่องภาษาหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้
ผมคิดว่าเตรียมไปแน่นอนครับผมเพราะว่าอยากจะพูด ให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรน่าจะเตรียมคำพูดสักคำหนึ่งใช่หรือว่าหลายคำอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อย่างนุนิวนี่คือแบบพูดได้หลายภาษาอยู่แล้วแล้วขับเกาหลีนี่ยัง
ครับ
เกาหลีได้ไหมครับ
ไงบ้าง
อุ๊ย <chuckles> จริงๆผมพูดเกาหลีไม่ได้ครับ
ยังไงซาลังเฮโย
อืม ไม่ได้แบบ
อันนี้พูดกับใคร
คำคำซามิดาเฮ้ย
<laughs> ถูกแล้วใช่ถูกแล้วครับ
ถูกถูกถูก
เอา
จริงๆผมพูดเกาหลีไม่ได้ครับได้แค่ร้องเพลงครับแต่ว่าจริงๆอยากพูดเกาหลีได้มากๆเลยเพราะว่าแบบเวลาฟังเขาพูดกันแล้วอืมภาษาเพราะมาก
จริงจริงฟังแล้วเพลินเนาะ
ถ้าจะเรียนถ้าจะเรียนพูดภาษาเกาหลีนี่อยากพูดคำว่าอะไรก่อนเลย
ๆอืม
ลองให้พี่ซีสอนทำเมื่อกี้ก็ได้นะคะ
อืม <chuckles> ก็เมื่อ
เออ
พี่ซีสอนน้องหน่อย
กี้ครับ
แต่น้องแต่น้องบ่นว่าน้องบ่นว่าอยากเรียนภาษานี่ก็บอกว่าเรียนเลยแต่แบบถ้ามีเวลาก็เรียนอะไรเงี้ยเพราะ
ไหนพี่ซีขา
อืม
น้องเป็นคนชอบภาษาอยู่แล้วน้องได้จีนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ใช่
อืม
อ่ะยังไงดี
ลองลองสอนสักประโยคก็ได้
ครับ คำ
อ่ะนะยังวกมา
ค่ะพี่ซี
<laughs> คำเมื่อกี้ไงไหนสอนหน่อยพูดไม่เป็นเลย
เฮีย อุ้ยเด็กมันเด็กแฉบมากเลย เฮียสอนนะว่าซา
ซา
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 ลาง
ราง
เฮ
เฮ
โย
โย
ลองพูดลองรูด
สลางเฮโย
เอาเมื่อกี้เป็นหน้านี้เป็นหน้านี้เหรอ
อ้าว
ซาซาลังเฮโย
สลางเฮโยครับ
อันยอง
อันยอง
คำซามิดา
감사합니다
ไปแล้วฮะครับ
ครับไปเร็ว
ถือว่าสลับกันเนาะตอนนั้นน้องสอนภาษาจีนนี้สอนเกาหลีให้
อุ๊ย มันเทียบไม่ได้พี่ ครับผมก็
อ่ะคราวนี้ถามถึงเรื่องเพลงค่ะเรื่องสุดท้ายเป็นไงบ้างคะเพลง
พูดได้ครับ
ครับ
คู่และเพลงเดี่ยวเลยตอนนี้ ปล่อยมาเรื่อยๆเลยเนาะ
อืมใช่ครับจริงๆยังเหลืออีกเพลงหนึ่งครับที่เป็นเพลงของซีรีส์ที่ on ไปเมื่อตอน อี พี สิบสองครับ อี พี สุดท้ายก็ใกล้จะปล่อย เอ็ม วี แล้วล่ะครับเร็วๆนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
ครับเร็วๆนี้
เอ็ม วี น่ารักมาก
อืม
ใช่
อืม
ไม่น่ารักได้ไงก็หนูชอบขนาดนั้น
<laughs> ชอบมากเลยอยากให้ทุกคน
<laughs> ชอบ
มีความสุขไปกับ เอ็ม วี ของเราครับว่าผมมีความสุขมากๆวันที่ถ่ายครับ
จริงครับผมเชื่อเลย
<laughs> อืม
อ่ะโอเคสุดท้ายค่ะฝาก
ครับ
ฝากถึง
ถึงซนๆหน่อย
โซนชาวโซนโซนหน่อย
ครับก็อ่ะ
ครับ อ่ะอืม
ครับก็คิดถึงนะครับซนๆทุกคนเลย <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่ support มาตลอดเลยนะครับอุ๊ย <coughs> เปล่าครับ <laughs> ไปดูซีบิท
เขาเขินไงเขาเขิน
<laughs> เขินอืมทำผมเขินด้วยเลยเนี่ย
เอออ่ะพี่ซีฝากหนึ่งครับชาวโซนโซนหน่อยครับ
อืม ครับ
ก็ขอบคุณซนๆทุกคนนะครับผมที่ให้การตอบรับไม่ว่าจะงานไหนๆก็ support ตลอดขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็น passion ให้ในการทำงานเนาะก็ช่วงนี้ก็มีงานทุกวันสนุกครับ enjoy มากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบอยู่กันกันไปนานๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ซี-นุนิวไปนานๆนะครับผมก็จะทำงานออกมาให้เต็มที่นะครับผม
อืม อืมใช่ครับอีกนิดนึงครับเวลาจะบอกบอกว่าเวลาที่เราเจอแบบซนๆทุกคนตามงานอีเวนต์อย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามันปริ่มใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบทุกคนมีแบบคอยเล่นด้วยให้กำลังใจเราตลอดเลยครับอืม
อืม ปริ่ม ใช่ใช่ใช่ มันทำให้เราแบบว่า <laughs> ฮู้มี power
ใช่แบบ
มั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีความสุขด้วยครับอืม
ใช่ใช่ใช่ อืมก็อยู่กันไปนานๆครับ
ครับ
โอเคคร
โอเคขอับคุณซี-นุนิวคร
บอ่ะ
ขอบคุณ
อ่ะ
ับ
ครับ
insert ก่อนลูก insert
ครับ
ขอบคุณครับ
ก่อน
อินเสิร์ตนะ
insert
อืม
ลูกนะ
อย่าลูกลูก